เดี๋ยวมันนี้จะลินกระดี่อย่างเดียวนะ เหนือของกันบ้างนะ เอากระดี่จีนลงไปนะ นี่ตัวนี้ โดโอ้โด สั่งว่า โอ้ใหญ่มาตรงชม กัดทำตัว โอ้ย โอ้ โซ่ ว่าใหญ่ตัว โดนโดน ตัวละ ตายแล้ว ขอแล้ว มาสบายดีแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็น้าๆนักตกปลาทุกๆคนเนาะยินดีต้อนรับช่องบ่าวไซ Channel อีกเช่นเก่าเช่นเคยวันนี้ก็พาทุกคนมาถล่มไม้ลับอีกแล้วนะ ไม้นี่คือเก่า <laughs> ไม้เซลัดเนาะเดี๋ยววันนี้จะลินกระดี่อย่างเดียวเนาะ เหนือของกันบ้างนะ เอากระดี่จีนลงไปเนาะ นี่ตัวนี้ ดินทุกขนาดนะมัน กระดี่ ว่าดินทุกอย่าง อ่ะมาลุ้นมาชมมาเชียร์กันนะว่าบ่าวไซจะมีผลงานบนนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยนะทุกไซส์เอาน้ำหนักหากลับลงไป วัดไปเรียมเนี่ยนะ ทีแล้วก็นะ มันนี่น้ำนิ่งนะปลาน่าจะขึ้นอยู่ ของ ปุ๊ขึ้นตั้งข้างว่ะประสูตร อากาศกำลังดีแล้วมันนี้นะบ่ลม ตามหาประสูตรฝูงไม้นี่นะ หวดเหลี่ยมนี้ไกลๆเลย นี่เหลี่ยมนี้เลย สึกมันมีตัวเลย เนี่ยมากัดอยู่นี่วะ ข้ามฝั่งไปดู นี่เลยกัดลูกปลา ไกลๆเลย อะไรจะมีบอกเลย จะได้ โดน โดน ตอดก็โดนกระดี่จีนเนาะ ไปยังประสูตรเนาะ เต็มคำนี่ท่านผู้ชม ประสูตรใหญ่นะ เต็มปากเต็มคำนะเจอกระดี่จีนหากลัมเนาะ อ่ะมันมาเนาะเดี๋ยวเราใส่คอเก็บปลาหาตีกันต่อเนาะ กระดี่จีนตีผ่านเป็นเรื่องนะ เห็นไหลกัดลูกปลาอยู่ตรง กระดี่ตีผ่านมาเรียบร้อยเลย นี่แหละนะความมันของกระดี่ <laughs> ตีง่ายๆอย่างเงี้ย มีตัวเขามาชาร์จในเรียบร้อย ไกลๆดอก นี่เดี๋ยวนะ โดนโอ้โดน ไปยังวะ โอ้ใหญ่มาท่านผู้ชม กัดทำกัน อุ้ย นี่โชว์ ตัวใหญ่แล้วกัน ตึงเลยตอนนี้เนาะ มา แต้มสองท่านผู้ชมกระดี่จีนมันมาเนาะโอ้โหเบ็ดจนง่างนะ โอ้โห เอาใส่สวยๆเนาะเดี๋ยวเราใส่คอเก็บปลาหาตีกันต่อ เยี่ยม ธรรมดามีตัว เสียดายปลาคอตัวนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ตามตาม ตามมาเลยตรงนี้ กลับก่อนนะ เดี๋ยวย้ำอีก ย้ำอีกเลย อันนี้รายการลูกปลา ไม่ต้องโดน ยังไม่ต้องกิน โดนโดน โดนละ ปลายัง ปลาขอนั่น สายจอบเนาะ นี่ท่านผู้ชมแต้มสามเนาะ ปลาขอพอดีปนเนาะเอามันมานะเดี๋ยวบอใส่คอเก็บปลาหาตีกันต่อ เนี่ย เป็นปลาสูตรครึ่งเนาะ ตามตามนี่ไกลเลยนี่ไกลเลย ยับยับยับ ปลายังวะ ตามมาโดนโดนโอ้ปลาสูตรน้อย สุดน้อย ปลาสูตรน้อยโดนก่อนนะตัวใหญ่ตามมาบุกัด เดี๋ยวเก็บปลาก่อน ปลาเลย ตีเข้าปลาเลย ตามเลย โดนโดน ตาม ก็ตามอยู่เนาะ นี่ท่านผู้ชมมาแล้วเนาะ ใส่สวยๆตอนนี้ตามโดนเติมเห็น น้ำลิบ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 มาเลย อือ ตีเข้าแขนมัน ปุ๊บประสู โดน โอ้สลาย มาไม่ โดนไงครับ เห็นขึ้นเลยนะมันกัน โดน อืมโดน กัดเลี้ยง ขอเนาะ ตัวเป็นอย่างนี้ เอามันมาเนาะ เดี๋ยวขอเก็บไปหาตีต่อ มาใกล้ๆเนาะ งัดซะเลย ตามอยู่ กัดบ่ทัน ตามอยู่ กัดบ่ทันวะ ปวดตีก่อนนะ ตามอยู่นี่เหลี่ยมนี่แหละ โดน กัดไปเลย แบบนี้โดน โดนแล้ว แต่ผมเอาว่ามีหลุด โดนแล้ว ท่านผู้ชม แจมนี่เนาะใส่สวยๆนะเดี๋ยวขอเก็บปลาหาตีนต่อนะ เหลี่ยมนี่ มีตัวเดียวนี่มั้ง ขึ้นมาตัวเดียวหายเลยนะ อืม ตก อะไรวะ ตึง กระสุน กระสุน นี่ท่านผู้ชมแต้มต่อไปนะสวยๆนะเดี๋ยวขอเก็บปลาหาทีต่อ โทษ สุดบ่ สุดแล้วมั้ง หลุดแล้ว กัดมาไปสอง ลอยไป เอานะท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้สิขับแล้วนะบอไซค์กสิกลับแล้วเนาะเอามาสรุปผลงานการออกหมายเลยนะเนาะสำหรับการใส่เหยื่อกระดี่จีนวันนี้ก็กัดดีกันนะท่านผู้ชม บอไซค์มันมันเนาะนี่เนาะผลงานนี่ผลงานนี่ก็มันมันเนาะ ได้อยู่แปดแต้มเนาะนี่ ปลาขอสองแต้มแล้วก็ ปลาสูตรหกแต้มเนาะนี่รวมเป็นแปด ใส่สวยๆเนาะปลาสูตรก็มีตัวใหญ่เนาะนี่ กัดกระดี่จีนเอาเรื่องนะคำบอกคำก่อนนี่มันเลยนะ อันนี้คำก่อนจะเป็นได้กลับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่จากนายสายนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย